อายุ 27 กู้เงินแม่มาสร้างร้านเส้นเตี๋ยวราชาก๋วยเตี๋ยวเซี่ยงไฮ้ใช้เงินเท่าไหร่ไปดูกัน ค่าออกแบบฟรีเพราะพี่สาวออกแบบให้
ขอเงินด้วยค่ะ
ค่าอลูมิเนียมกระจกประตูออโต้ทั้งร้าน 200,000 บาท ค่าสีรอบร้าน 30,000 ค่าโต๊ะเก้าอี้ในร้านทั้งหมด 50,000 บาท ได้ของมือสองมาคุณภาพโคตรดี ค่าระบบไฟฟ้าทั้งหมด 70,000 บาท นี่โคมไฟสั่งมาจากจีน ระบบปรับอากาศแอร์ 2 ตัว 80,000 บาท ร้านจะได้เย็นสบาย ระบบแก๊ส 40,000 บาท ส่วนคอกเนี่ยให้ช่างทำเอง ระบบประปาแท้งน้ำก๊อกน้ำทั้งหมดรวมกันประมาณ 50,000 บาท อุปกรณ์ครัวสแตนเลสทั้งร้าน 150,000 บาท มือหนึ่งมือสองปนๆกัน ค่าป้ายรอบร้านฟรีหมดเลย มีคนสปอนเซอร์ ขอบคุณนะครับ อุปกรณ์ไอทีและ POS ในร้านรวมกันประมาณ 30,000 บาท อุปกรณ์จิปาถะรวมกันทั้งหมดประมาณ 30,000 บาท รวมๆกันประมาณ 800,000 บาท ตกตารางเมตรละประมาณ 8,000 บาท ราคาทั้งหมดนี้ยังไม่รวมค่าเช่าและค่าจ้างพนักงาน รวมถึงค่าวัตถุดิบต่างๆ ชวนทุกคนมาทานที่ร้านเส้นเตี๋ยวราชาก๋วยเตี๋ยวเซี่ยงไฮ้อยู่โครงการ JC Center ถนนพรานนกตัดใหม่นะครับ ใครอยู่แถวนี้ก็แวะมาชิมกันได้นะครับ พร้อมเปิดให้บริการแล้วนะครับ